ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมช่องครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมมีเมนูขนมหวานมาแนะนำนะครับก็วันนี้ผมจะทำถั่วแดงต้มน้ำกะทินะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับก็ หลักๆนะครับก็จะมีถั่วแดงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะนำถั่วแดงมาต้มเนี่ยเราก็นำไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมก็แช่น้ำไปแล้วประมาณหนึ่งคืนนะครับก็จะทำให้เม็ดถั่วแดงของเราเนี่ยอิ่มน้ำนะครับ แลดูอวบแล้วก็เม็ดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วเวลาต้มก็จะสุกง่ายด้วยนะครับแล้ววัตถุดิบต่อไปนะครับก็จะเป็นเกลือนะครับอันนี้เกลือป่นนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับประมาณนี้ แล้วก็วันนี้ผมใช้กะทิกล่องนะครับผมใช้สองกล่องนะครับก็วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามา เริ่มทำกันเลยนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเราไปต้มถั่วแดงกันก่อนนะครับก็ทุกคนครับผมก็ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เราก็ใส่ถั่วแดงลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยเราจะใส่น้ำให้ท่วมถั่วแดงของเรานะครับ ใส่ลงไปต้มเลยครับจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้มไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราต้มถั่วแดงมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับถึงสี่สิบนาทีนะครับก็สุกดีแล้วนะครับข้างในก็เปื่อยดีแล้วนะครับผมลองแกะดูแล้วนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเทน้ำออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราเทน้ำเขาทิ้งก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เรา กรองน้ำในถั่วแดงที่เราต้มไว้เมื่อกี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะพักเขาไว้ก่อนหลังจากนั้นนะครับเราก็มาต้มกันเลยนะครับผมก็จะเทกะทินะครับใส่ลงไปเลยนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับยุคโควิดนะครับอยู่บ้านนะครับก็ทำเมนู นี้ทานนะครับวัตถุดิบก็ ไม่ยุ่งยากนะครับ วันนี้ผมใช้สองกล่องนะครับกะทิ หรือว่าใครจะใช้กะทิสดก็ได้นะครับกะทิคั้นก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะใช้กะทิกล่องก็ได้หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับลงไปเลย ความหวานเนี่ยก็ตามความชอบของเราเลยนะครับ เราชอบทานหวานเราก็ใส่เยอะหน่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ประมาณสองทัพพีนะครับนี่ผมก็ตวงไว้แล้วใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ คนให้น้ำตาลเราละลายเลยนะครับ ก็ทุกคนครับเราก็คนไปจนน้ำตาลทรายเราละลายเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่เกลือนะครับลงไปสักปลายช้อนนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ก็จะเพิ่มมีรสชาติความเค็มนิดๆนะครับ ไม่เค็มมากนะครับหลังจากนั้นเราก็คน ให้ละลายเลยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดแก๊สเลยนะครับแล้วเราก็ นำถั่วแดงนะครับที่เรา เสด็จน้ำไว้นะครับลงมาใส่เลยนะครับใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะต้มเขาต่ออีกประมาณสักสิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นก็จะเสร็จนะครับเดี๋ยวเราต้มเขาก่อนนะครับอีกสิบนาทีนะครับ ก็ทุกคนครับกะทิของเราก็เริ่มเดือดดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาชิมรสชาติดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อืม โอเคแล้วครับทุกคนรสชาติก็หวานได้กำลังได้ที่เลยนะครับแล้วก็มีเค็มนิดๆนะครับจากเกลือที่เราใส่ลงไปนะครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับต้มถั่วแดงใส่กะทินะครับก็ถั่วแดงเราก็สุกแล้วก็เปื่อยดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะครับผมก็เตรียมถ้วยไว้แล้วใส่ลงไปเลยครับ เป็นเมนูขนมหวานที่ทำง่ายๆนะครับถั่วแดงต้มน้ำกะทินะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับลองทำทานได้เลยนะครับช่วงยุคโควิดแบบนี้นะครับทำอาหารทานอยู่บ้านกันนะครับ ไม่ต้องออกไปไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เราก็จัดใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับขนมหวานนะครับถั่วแดงต้มน้ำกะทินะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองทำตามกันได้นะครับเมนูนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ